สวัสดีครับ วันนี้ช่างแกะก็ได้ของเล่นมาแกะอีกแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> ทายสิเครื่องอะไรเอ่ย อ่า มันคือ นะครับ เครื่องเป่าลม เครื่องไอ้ที่เวลาในห้องน้ำอะนะ เป่า อยากจะรู้ไหมว่ามันข้างในเป็นยังไง เออ ไม่ค่อยมีใครลงเนาะพวกเนี้ย ไม่ค่อยมีใครเขาใช้ไง ตามบ้านน่ะ ไม่ค่อย ไม่ยังไม่เห็นนะว่าใครมาแกะให้ดูนะ ผมน่าจะเป็น เจ้าแรกๆที่มาแงะให้ดู มันก็มีประมาณนี้นะ มันมีประมาณนี้เนอะมันทำงานด้วยเซนเซอร์อ่าเซนเซอร์เนี่ย เซนเซอร์ตัวนี้เนาะ มันจะสั่งงาน เอามือไปโดนนะ เสร็จแล้วมันก็ทำให้เป่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่า วงจรความร้อนน่ะ มันก็จะทำงาน มันจะเป็นเหมือนเหมือนพูดถึงว่ามันก็เนี่ยเป็นแผ่นๆเนี่ย เออผมไม่รู้มันเรียกอะไรมันมัน มันคล้ายๆกับไดร์เป่าผมนั่นแหละ แต่ผมอะที่รู้อย่างเดียวผมแกะแล้วเดี๋ยวก็ถ้าประกอบไม่ได้ก็ตามนั้นนะ เออผมถนัดแกะเออ นี่ไงปัญหาของมันที่ชำรุด เห็นไหมมันคือไอ้ ไอ้เกี้ยมนี่นี่เห็นไหม ปัญหาเลยที่ทำให้เครื่องไม่สามารถทำงานได้นะตอนนี้ ผมเจอแล้ว ขนมกรุบ ขนมกรุบ เห็นไหม อ่า ไอ้เกี้ยมโห นี่มันกลายเป็นไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์เลยเนี่ยโอ้โห นี่แหละตัวสร้างปัญหาให้วงจรไฟฟ้านะพี่น้อง ลองแกะดูแล้วจะรู้ว่า มันไม่มีอะไรมากมายหรอกบางอย่างเนี่ย อาซิแกะขึ้นมาดูแล้วเนี่ย มันก็สามารถซ่อมได้เลยเดี๋ยวดูกันว่าผมจะซ่อมได้ไหม เอาเป็นตอนไหนดีเนาะว่างแล้วเดี๋ยวผมลงให้ดูแล้วกันว่า ผมนั้นจะสำเร็จหรือไม่ แต่ผมคาดว่ามันเป็นที่จิ้งจกอย่างเดียวนะผมก็จะต้องทำการทำ ทำความสะอาดแผงเนาะ ให้เพราะว่าผมดูสภาพภายในแล้วยังใหม่อยู่เลย พังก็ ไม่น่าใช่แล้วดูหม้อปงหม้อแปลงดิ โอเคยังดีอยู่เลยครับดูซีดิโอ้โหยังดีหมดเลย ไอ้จริงๆแล้วผมเคยถอดมาตัวนึงไอ้ไอ้ตัวนั้นหนักกว่านี้ ไอ้ตัวนั้น <laughs> ยอมยอมเพราะมันช็อตจนนี้แผงผึ่งไปหมดเนี่ยมันมัวตรงมอเตอร์เนี่ย เอาดูเอาละกันเนี่ยมันพัดลมเนี่ยกระลอกฟู นะ มันดีหมดเลยโอ้โห เนี่ยดีหมดเลยเนี่ยเนี่ยดูไอ้นี่ผมดูเห็นเห็นตัวนี้ผมก็ดีใจแล้วเพราะว่าอะไรเพราะตัวที่ผมแกะทีแรกเลย ผมเจอโอ้โหสภาพมันดำปีเลยเพราะว่าแสดงว่ามันไม่สามารถอ่าน อ่านได้แล้วอืมสแกนไม่ได้อย่างเงี้ยไอ้ไม่ใช่เขาเรียกอะไรเซ็นเซอร์มันเสียไปแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยได้เลยได้เลยรู้เรื่องรู้เรื่อง อืม อ่ะให้ดูนะเนี่ยมันก็เป็นเงี้ยทำงานแค่นี้เองนะเนี่ยเนี่ยวงจรมันมีแค่นี้เลย ยี่ห้อนี้แพงนะ เออ หลายพันนะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย มีแค่นี้แหละวงจรเขาอะ ยี่ห้อนี้แพงลองไปหาดูเนี่ยยี่ห้ออะไร เนี่ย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 อะไรเนี่ย อะไรวะ นี่แหละยี่ห้อเนี่ย อืม เดี๋ยวนะยี่ห้ออะไร ใช่ไหม ยี่ห้อไหม อืมยี่ห้อไม่รู้อะเนี่ยไอตัวนี้แหละ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ โอเค ไปแล้วเดี๋ยวไปธุระก่อนแกะแค่นี้แหละวันเนี้ย